สวัสดีทุกๆคน วันนี้จะพาทุกๆคนไปกราบสักการะ หลวงพ่อพุทธศิลานาแวง ที่วัดปราสาททองกันนะครับ หลวงพ่อพุทธศิลานาแวง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในวิหาร ริมคลองบางบาน ภายในวัดปราสาททอง วัดนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตามมาเลย หลวงพ่อพุทธศิลา นาแวงนี้ เป็นพระพุทธรูป ที่เก่าแก่มีอายุนับพันปี สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย ทวารวดีในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด องค์พระพุทธรูปสร้างด้วยศิลาแลงทั้งองค์ ชาวบ้านในเขตอำเภอบางบาล และในเขตใกล้เคียงเชื่อกันว่า องค์พระพุทธรูป มีเทวดาที่คอยปกปักรักษา และคอยอำนวยอวยชัยให้กับประชาชนที่มากราบไหว้ ช่วยให้แคล้วคลาดจากภยันตรายใดๆทั้งปวง อีกทั้งน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหน้าขององค์พระพุทธรูป เชื่อว่า สามารถช่วยขจัด โรคภัยไข้เจ็บได้ อย่างให้ผลเป็นที่ประจักษ์มามากต่อมาก อีกทั้งผู้มากราบไหว้องค์หลวงพ่อพุทธศิลานาแวง มักประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ และเมื่อสมหวังดังตั้งใจ ก็จะมีการนำพลุ มาถวายและนำทองมาปิดในองค์ท่าน จนเหลืองอร่ามสุกปลั่งไปทั้งองค์ จนไม่เห็น เนื้อศิลาดำของเดิม สำหรับพลุ มีผู้นำมาจุดกันตลอดทั้งวัน จนมีข้อห้าม ไม่ให้จุดในเวลาราชการ เพราะ จะกระทบกระเทือนกับการเรียนการสอนของนักเรียนที่อยู่ใกล้
อืม อืม
ขอเสียงแห่งพลุนี้ ดังถึง องค์เทพไทยเทวาที่ปกปักรักษา อยู่ณ องค์หลวงพ่อ พุทธศิลานาแวง ได้โปรดดลบันดาลให้ ผู้ชมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ห่างไกลโลคาพยาธิ ดำเนินธุรกิจการงานใดๆ ขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาเทิน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ